สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และเพจสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคอร์สการอบรมพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็การแนะนำวิธีการทำช่อง YouTube สำหรับมือใหม่ ให้เข้าสู่ระบบในปี 2024 มีเรื่องใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆ ให้เราเรียนรู้เยอะเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำผู้ติวก่อนนะคะ ช่องนี้ใช้ชื่อว่าติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ ก็ขอแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้ใช้ในการทำช่อง YouTube ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่องที่ทำไปเรื่อยๆ ให้คลิปเข้าสู่ระบบแล้วให้ระบบทำงานแทนเราค่ะ เป็นช่องที่มีฤดูกาลคลิปปัง เพราะว่าเป็นช่อง มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ที่เน้นการเก็บผักป่าในยุโรป แล้วก็เก็บเห็ดในยุโรปนะคะ ก็ช่วงนั้นจะกลายเป็นคลิปที่มียอดวิวที่สูงมากๆนะคะ ก็จะได้รายได้อยู่ที่เดือนละ 1,000 เหรียญขึ้นไป ส่วนช่วงนี้นะคะ คลิปที่ถ่ายทำคือเดือนธันวาคม ธันวามกรากุมภามีนา ถือว่าเป็นช่วง low season ก็คือเป็นช่วงที่ไม่มีคลิปกระแสหลักๆนะคะ เป็นคลิปชีวิตประจำวันโดยใช้คอนเทนต์ คนไทยในต่างแดนก็แชร์ทุกเรื่องราวในต่างแดนทำงานต่างประเทศ รายได้ก็จะอยู่ที่ 250 เหรียญถึง 500 เหรียญในบางเดือน ซึ่งจะไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าช่วงเก็บผักป่าและเก็บเห็ดป่าก็คือเดือนละ 1,000 เหรียญขึ้นทุกเดือนนะคะ เป็นช่องที่ทำตามกฎทำตามระเบียบ แล้วทำให้คลิปให้ช่องมีระบบ เปิดสร้างรายได้ตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป ทุกเทคนิคจะสอนที่นี่ และขออนุญาตบอกอีกครั้งว่าแชร์จากประสบการณ์การทำช่องตัวอย่าง ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าปี 2024 สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำช่อง YouTube เราจะเริ่มจากตรงไหน จับมือเราไปด้วยกันนะคะ มีคำถามแนะนำเพิ่มเติมใดๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และกลับมาอ่านคำตอบด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราจะแนะนำตัวกัน แล้วก็แนะนำการเริ่มต้นการทำช่อง YouTube ในปี 2024 จากประสบการณ์คนที่ทำช่อง YouTube แล้วหาความรู้มาตลอดเวลาเกือบ 4 ปีนะคะ ขอบอกมือใหม่หัดทำ YouTube ไว้เลยค่ะว่ากฎใหม่และการเริ่มต้นในปี 2024 คือง่ายมาก ทุกอย่างมีเคล็ดลับหมดเลยค่ะ โปรดติดตามรับชมห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ จะบอกวิธีการทุกขั้นตอนและจะพยายามทำคลิปให้เสร็จให้เร็วที่สุดในทุกกระบวนการค่ะ นี่เป็นแนวทางการทำช่อง YouTube ให้เข้าสู่ระบบนะคะ เราเน้นที่การตั้งค่าช่องตั้งค่าคลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวระบบจะดันคลิปเราและส่งออกคลิปเราเองนะคะ เราต้องทำอะไรทุกอย่างด้วยความรู้ ความรู้จะอยู่คู่กับเราอีกยาวนานค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกให้มือใหม่ทุกคนทุกท่านทราบในตอนนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คุณสมบัติของคนที่จะทำช่อง YouTube ได้ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องจริงจัง มีความรู้เรื่องการตัดต่อคลิป มีความรู้เรื่องกระบวนการทำงานของช่อง และมีความตั้งใจ อันดับแรกเลยนะคะ เดือนแรกที่เราทำการเปิดช่อง YouTube เราจำเป็นที่จะต้องใส่ใจตั้งใจทำคลิปให้ได้มากที่สุด นั่นคือกฎข้อแรกค่ะ ใครคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติข้อนี้นะคะ ติดตามรับชมเลย จะบอกเคล็ดลับในการทำช่อง YouTube ให้เปิดสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะ อยู่ที่ว่าคุณมีคุณสมบัติในความตั้งใจ ใส่ใจ และขยันทำคลิปหรือไม่ เท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจเปิดช่อง YouTube นะคะ เครื่องมือที่ต้องรู้จัก ขอแนะนำ3ตัวแรกก่อน แอป YouTube แอป YouTube คือแอปพลิเคชันที่เราเปิดบนมือถือหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆนะคะ 2. แอปตัดต่อคลิป ตรงนี้ทุกคนต้องไปหาแอปตัดต่อคลิปที่ตัวเองถนัดที่สุดนะคะ และจะไม่มีการสอนการใช้แอปตัดต่อคลิปที่นี่นะคะ สอนแค่กระบวนการตั้งค่าช่องและตั้งค่าคลิปค่ะ 3. เว็บไซต์ YouTube ค่ะ นั่นก็คือการเปิด YouTube ผ่านเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ ในมือถือและอุปกรณ์เคลื่อนที่เราก็สามารถเปิดเว็บไซต์ YouTube ได้นะคะ บนเครื่องมือการเปิดเว็บไซต์ หรือที่เราเรียกว่าเบราว์เซอร์นะคะ หรือเรียกว่าเว็บ YouTube ที่ไม่ใช่แอป YouTube เราต้องรู้จัก 3 ตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำช่อง YouTube เครื่องมือตัวต่อไปที่เราต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือหน้าบ้าน YouTube หน้าบ้าน YouTube ก็คือหน้าช่องที่ผู้ชมทุกคนเมื่อค้นหาคลิปของเรานะคะ จะเจอรูปแบบที่เราต้องการให้เขาเห็น อันนั้นเรียกว่าหน้าบ้าน YouTube นะคะ หลังบ้าน YouTube ก็คือกระบวนการจัดการต่างๆ ที่ผู้ชมจะไม่เห็น ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเห็นนะคะ ตรงนี้จำเป็นมากๆ คนที่ทำช่อง YouTube ต้องรู้จักหน้าบ้าน YouTube และหลังบ้าน YouTube นะคะ และอันดับที่ 3 คือการจัดการช่อง การตั้งค่าช่องต่างๆ เป็นวัตถุประสงค์ เป็นปัจจัยแรกที่ช่องเราจะดังหรือปังหรือไม่ อยู่ที่การตั้งค่าก็คล้ายๆกับการสร้างบ้านนะคะ บ้านเราจะแข็งแรงหรือไม่ มันอยู่ที่การวางรากฐานตั้งแต่ ตอนต้นนะคะ เมื่อรู้จักเครื่องมือแล้ว ตัวต่อไปก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ การทำช่อง YouTube นะคะ ก็คือการสร้างช่อง การสร้างช่องก็คือการสร้างตัวตน เรามาจากคนปกติเลย ไม่มีคนรู้จักเรา เราต้องผ่านกระบวนการสร้างช่องและสร้างตัวตนก่อนเป็นอันดับแรก ทุกเทคนิคจะสอนในคลิปต่อไปทั้งหมดเลยนะคะ 2 เราจะปังหรือไม่ เราจะมีรายได้หรือไม่ ช่องเราจะดังหรือไม่ อยู่ที่คอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ต้องดีนะคะ คอนเทนต์ก็คือเรื่องหลักๆ หรือแนวทางในการที่เราจะทำช่อง YouTube 1 ช่อง พูดง่ายๆเลยค่ะ สมมุติว่าเราเป็นมือใหม่นะคะ ช่องแบบไหนใช้คอนเทนต์ยังไงก็คือเหมือนคล้ายๆกับรายการทีวีค่ะ มีรายการข่าว รายการละคร มีบันเทิง มีสารคดี รายการอาหาร แบบนั้นเรียกว่าคอนเทนต์ ต้องเลือกก่อนค่ะว่าคอนเทนต์ไหนที่จะสร้างรายได้และทำให้ผู้ชมสนใจช่องของเราได้มากที่สุดนะคะ และสิ่งที่ต้องรู้ก็คือระบบดัน คนจะเห็นคลิปเราหรือไม่ อยู่ที่การตั้งค่าระบบดันและการเข้าใจระบบดันค่ะ ถ้าเราเข้าใจการทำงานทุกอย่างที่พูดมาแล้วนะคะ มันหมายถึงเราจะทำคลิปได้อย่างสนุกสนานและที่สำคัญ เราจะรู้ที่มาที่ไปว่าคลิปของเราดังหรือไม่ปังหรือไม่เพราะเหตุใด ทุกอย่างที่พูดมาตรงนี้เรียกว่าการทำช่อง YouTube ให้เข้าสู่ระบบค่ะ ถ้าคิดว่าพร้อมแล้ว โปรดติดตามคลิปที่ 2 ตอนต่อไปนะคะ จะสัญญาว่าจะทำให้เสร็จเร็วที่สุดค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถือเป็น EP ที่ 1 จะพยายามทำคลิปให้สั้นๆ แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ ช่วงนี้เวลาว่างวันไหนอาจจะมีการไลฟ์สดพูดคุยทักทาย แล้วก็ตอบคำถามสดๆ ก็อย่าลืมกดติดตามสนับสนุนช่องเพจ ช่องนี้ได้นะคะ ด้วยการกดสมัครสมาชิก ซึ่งมีสมาชิกทั่วไปและสมาชิก VIP ส่วนสมาชิก VIP คือสามารถเรียนตัวต่อตัวและถามข้อมูลได้ตลอดนะคะ อยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ สมัครสมาชิก VIP แล้วจะทำคลิปให้ดูเป็นเฉพาะเจาะจงไปนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีอุปการะคุณช่องติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube ทุกคนทุกช่องค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะคะ การสมัครสมาชิกรายเดือน ค่าสมาชิกประมาณเดือนละ 80 บาท ส่วนใครก็ตามที่อยากเรียนเป็นการส่วนตัวเป็นตัวต่อตัวผ่านช่อง YouTube นะคะ สมัครสมาชิก VIP ค่าสมัครประมาณ 500 บาทต่อ 1 เดือน สามารถถามได้ทุกเรื่อง ถามได้ทุกอย่างที่อยากรู้ วันจะสอนแบบจับมือพาทำผ่านช่อง YouTube ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะสำหรับสมาชิก VIP ติดต่อตามอีเมล ติดต่อตาม Facebook ด้านล่างช่องทางการติดต่อนะคะ อยากเรียนเรื่องอะไรโดยเฉพาะเจาะจงสมัครสมาชิกช่อง 1 เดือน รับสิทธิพิเศษสอนฟรีๆ 1 เดือนเต็มเลยค่ะ ติดต่อกลับมานะคะ